ดูสิใครอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างหลังเห็นยังเห็นยังเห็นยังสวัสดีค่ะสิ
สวัสดี
วันนี้จะไปไหนคะมิลกี้พาเพลิน
คาเฟ่หมาปั๊มปั๊ม
คาเฟ่หมาปอมปอมใช่ไหมชื่อร้านอะไรรู้ไหมคะเฮียรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มันชื่อร้านว่าเดี๋ยวนะ Happy Pom Dog Cafe ค่ะอยู่แถวไหนนะอยู่แถว
รัตนาธิเบศร์
ราชพฤกษ์ค่ะลูกราชพฤกษ์อยู่แถวราชพฤกษ์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันใช่ไหมว่าเป็นยังไงบ้างนี่เป็นครั้งแรกของมิวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่จะไปคาเฟ่
งั้นเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านนะคะ
ได้นี่คาเฟ่ปอมปอมจะเป็นนี่นี่นี่แบบนี้เห็นไหมคะนี่วันนี้มีเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนใช่ไหมคะ
งั้นเดี๋ยว
ชื่ออะไรคะ
ออมี่ค่ะ
ไหนออมมี่ออมมี่นั่งนั่งนั่งอยู่นี้ค่ะนี่ออมมี่ค่ะไปกันสองคนนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน
โอเคบ๊ายบายเพื่อนกันบ๊ายบายทุกคนไปเจอกันที่ร้าน
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เรากำลัง
ถึงที่ไหนลูก
เรามาถึงค่ะ
ใช่เราอยู่
เราถึงเดอะวอล์กแต่ว่าเรากำลังเดินไปที่คาเฟ่น้องหมา
อาฮะใช่ไหมเรามาจอดรถที่เดอะวอล์กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดอะวอล์กราชพฤกษ์นะคะ
ใช่เรา
อ่าขึ้นขึ้นนี่ค่ะขึ้นฟุตบาทไปค่ะ
ใช่
ไปค่ะไปเลยโอเคก่อนหน้าที่เราจะมาเราก็จองรอบไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
รอบสี่โมง
เราได้รอบตอนสี่โมงอยู่ได้ถึงหกโมงเย็นนะคะถึงแล้วไปดูกันถึงแล้วนี่ไงนี่
กี่โมงแล้วอ่ะ
ถึงแล้วนี่
กี่โมงแล้วอ่ะเข้าไปได้แล้วกี่โมง
คาเฟ่น้องหมา มีกับข้าวด้วยนี่เป็นน้องหมาป้อมป้อม Happy Pom Dog Cafe เข้าไปเลยค่ะ
มันอยากกับร้านขายดอกไม้เลยอ่ะ
เด็กๆนะคะสวยมาก
คาเฟ่น้องหมาร้านนี้จะอยู่ชั้นสองนะคะ ชั้นหนึ่งจะเป็นร้านขายดอกไม้ค่ะ
ค่ะค่ะอ๋อค่ะขอบคุณค่ะไปชั้นสองเลยลูกขึ้นไปลูกขึ้นไปชั้นสองลูก
นี่นะคะเราจะแบบ ไปชั้น
ค่ะ
เราจะไปชั้นสอง
มิวถ่ายรูปไหมถ่ายรูปตรงนี้ไหมลูก
ไม่อ่ะชั้นสองไปทางไหนอ่ะ
เดินตรงไปค่ะเปิดประตูสิลูก
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะอีกอีกสิบห้านาที
แข็งแรงกัน
เจ้าเป็นภูมิแพ้
อ่าหนูเจ็บคอเหรอไม่เป็นไร
อ้าว ตายแล้ว
อันนี้มันไม่วัดที่คอให้
ตายแล้ว
ไม่มีความร้อนโอเคค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเดินไม่พ้นจ่อมา
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ต้องใส่รองเท้าไหมอะคะ
ต้องถอดค่ะเพราะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนถุงเท้าค่ะ
แม่คะเราถือ
น้องหมาเต็มเลย โอ้น่ารักมากเลย
นี่เราตัวใส่ชุดไทย
อันนี้ได้จองไว้ไหมคะ
ค่ะนำก็ได้ปะเอาไปค่ะไป อึ๊บ
เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ
มาลงมา มา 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 มา
เด็กๆแอบกลัวน้องหมากันเล็กน้อยค่ะ
เขาดีใจเขาดีใจเราไปนั่งเฉยๆ ป่าป่า <laughs> เด็กๆตกใจ
สงสารตัวนี้บ้างตัวนี้ไม่มีใครลูกมันเลยนะ
ตัวนี้ใส่ชุดด้วย เป็นน้องสโนไวท์ค่ะ
เฮ้ยอุ้ยหางมันปุยอะ
นี่ตัวนี้ใส่ชุดไทยด้วย
แม่
ดูเยอะแยะเลย
ตัวนี้ขนฟูมาก
ไหนลูกไหนลูกไหนลูก ไหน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 
มันไม่มาหาพี่กีเล่ยอะ
นี
ไม่กลัวจัง
ไม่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 เขาไม่ทำอะไรค่ะลูก เขาไม่ทำเห็นปะ เราไม่ได้วิ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้
เราไม่วิ่งเขาจะไม่ทำอะไรเราลูบได้
อ่าเห็นปะค่อยๆลูบเห็นไหมลูก ตัวนี้เขานั่งแทนแบบนี้เลยเนี่ย ไม่ลุกเลย
แม่กุ้งค่ะ มันไม่เอามาแม่กุ้งค่ะมันเนี้ยพอหนูลูกมันมันก็หยุด
ค่ะ อ๋อ
ดูดิแล้วมันก็ไม่ไปไหน
นี่มิ้วมันจับตัวนี้ดิ มิ้วมานั่งข้างตัวนี้ก็ได้ ไหนไหนอ๋อ
แต่ได้ตัว่
ใช ปอมปอมหนูชอบไหม
เขาให้
นี่มิ้วให้ให้ขนมเขาสิ ให้ขนมเขาป่ะ
ขนมมันหมดแล้ว
อ้าวให้ไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่
อ้าวงั้นเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ เดี๋ยวซื้อให้ให้ใหม่เดี๋ยวรอก่อน
หนูโปรยโปรยทั้งหมดเททั้งหมดเลยแล้วมันก็มากินกิน
หรอ อ้าวเหรอ ตอนหลังโปรยไม่ได้นะลูก ให้ให้ทีละเม็ดไงบนมือเราอย่างเงี้ย
หามันนอนกับหนู
เหรอ
เยี่ยมไม่หายมา
นี่นี่เอาตัวนี้นี่มิ้วมาเอาตัวนี้นี่อุ้มมานี่นี่นี่ตัวเนี้ยตัวตัวที่อยู่กับแม่เนี่ยใส่ชุดสโนไวท์เนี่ย
ไม่เอาตัวนี้
อ่าเอาตัวนี้เหรอ ลูบหัวลูกลูบหัว เออลูบหัว
อุ้ยไม่ยอมลูก
นี่ไงเดี๋ยวแม่ทำให้
ดูสิแม่กุ้งมันนอนหนูกับหนู
ลูบหัวเห็นไหมเห็นไหมเขาก็ไม่ได้ดูเห็นไหมลูบหัวลูบหัว
น่ารักซะด้วยซ้ำ
คาเฟ่น้องหมานะคะ
แม่กุ้งขาดูสิคะ
ขึ้นมาชั้นสองก็จะเจอนี่ แต่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ นี่มีโต๊ะประมาณหนึ่งสองสาม
เฮ้ยตอนนี้มันแม่กุ้งคะตัวนี้มัน
ฝั่งนี้อีกสี่ห้าหกโต๊ะนี่
มันนอนให้หนูรู้ไหมเลยอ่ะ
ไหนลูก
ดูดิ
ไหนไหนไหนโอ้โห
โอ้ยมีตัวไหนให้ขี้เล่นเลยอ่ะ แม่กุ้งค่ะเออมามาหลบไปหน่อยได้ไหมเผื่อหมา
น่ามา ค่ะ สีดำไม่ว่า สีดำไม่ว่าอ่ะ
อ้าวไปซะแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว เยอะเลยปอมปอมทั้งนั้น เป็นคาเฟ่ปอมปอมนะคะ
เมื่อกี้มันโดนโป๊กอะสงสาร
หรอไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
มันไปไปหาไอ้ข้างนอกกันหมดเลยไม่มันไม่หาเรา เดี๋ยวนี้มันไม่ให้เขาเลย
เฮ้ยอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเอาถุงไป เด็กๆชอบกันใหญ่เลย ลูบหัวสิลูกลูบหัวลูบหัว
ถ้ามีขนมอยู่ในมือ
ลูบหัว
น้องหมาก็จะสนใจเรามากหน่อยนะคะ
ลูบหัวนะลูก
ราคาขนมถุงละ ยี่สิบ บาทค่ะ เหมือนที่น้องมิลกี้ถือนะคะ เป็นถุงเล็กๆค่ะ
รอแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยโอ้ยดูตัวนี้สิตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เขาอยากกินขนม
โอ้โอ้โอ้อีโออีโออี
เมื่อกี้เขารู้ว่าเขาโดนหลอกไงเขาเลยไปเลย ได้ไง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 มาแล้ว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 มา แม่เรียกมาให้ไงเนี่ยต้องทำปาก เงี้ยเออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้
ไม่ยอมไปเลย
หมดแล้วเหรอ
ตัวดำเขากินคนเดียวเลย
<laughs> ตัวดำกินคนเดียวเลย ตัวดำกินเก่งมากเอาเน่เน่เน่เห็นไหม
ไม่ใส่ด้วยอยากอุ้มบ้าง
ไหน
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อเขามายืนที่ตัวหมามีเอง
ตัวนั้น
ไหนทำไมอะลูกอ๋อตัวนั้นเหรอ <laughs> ตัวนั้นมา
กินอาหาร
ใช่
เฮ้ย ไม่เห็นน่ากลัวเลยแม่หนู
จะต้องไปล้างมือล้างมือก่อนนะ จับลูบหัวลูกหัวลูบหัว ลูบหัว หน้าไปไหนแต่หน้าไปไหนดูตัวนั้นนี่ตัวนั้นเดินมามีขนมให้หนูไหมมีขนมให้หนูไหม เขาถาม ไม่มีไปดีกว่า <laughs> อาหารมาแล้วฮันนี่โทส มาเด็กๆมาทานกันก่อนไหม น้องหมาเขาจะไม่ปีนขึ้นโต๊ะเราเห็นไหมลูกเขามีมารยาทนะเห็นไหม
มันจะไม่มีนะคะถ้าถ้าบอก
ใช่
ไม่ไหนนะ
ทำไมนะลูก
อยากหาตัวนั้นอีกจังที่มัน
อืม
ไอ้ตัวสีดำ
ทำไมมันไปมันมันยังไงนะมันไปไหนนะมิวมิว
มันทำ
ไปกันหมดเลยเหรอ
หมดเลย
ไปกันหมดเล
ไม่มาเลย
ยเออ
มันไม่มาหาเราเลยอะเนาะกินวัด
อ่ะกินก่อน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 
ลูกาไว้ ไม่กินอ่ะ จะเอาน้อง
ถึงกับงอนน้องหมากันเลยทีเดียว น้องหมาไม่ยอมมาหาค่ะ
ไม่ยอมมาหากี้เลยอ่ะ
อ๋อไม่มาหากี้เลยเหรอ โนเนี่ยมองกันหน้าสลอนเลยมิวมิว เห็นไหมมองกันหน้าสลอนเลยว่ามีขนมให้หนูไหมมีขนมให้หนูไหมอย่างเงี้ยก็มองอยู่เลยเห็นไหม
มีน้ำอะไรดีเฮ้ยมาแล้ว
เออมาแล้ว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 
ตัวนี้ก็มา
มาแล้ว
จอดหมดแล้วก็ไปเลย นี่ นี่ทำไมมันต้องมีสีขาวด้วยอ่ะ
อะไรนะ
สีขาว
อ๋อใช่ไงก็มี เศร้าเลย ทั้งเศร้า <laughs>
ไม่มีตัวไหนเลยแล้วสักตัว
ขอบคุณขอบคุณค่ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่ <laughs> พี่ใจดีอ่ะคนละเม็ดอ่ะแบ่งกัน
นี่แบ่งกัน แม่เอาให้
อ่ะลองลองดึงเขามาอุ้มดิอ๋อเสร็จแล้วก็ไปเลยได้กินขนมเสร็จแล้วก็ไป ใช่ต้องแอบไว้เวลาซื้อเห็นไหมเมื่อกี้เราซื้อขนมแล้วเราก็ให้เขาหมดเลยต้องแอบไปแล้วก็ให้ทีละนิดไงไม่ออกเปล่า
ต่อให้บทมันก็ดีนะน้องหมาไม่เชื่องอยู่
หรอ
มันจะได้มาหาที่ลาละโอ้ยเก้าอี้หนีบ
เอา อุ้มไหมให้ให้วางวางที่ตักน้องได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าอ่าเขาอยากให้วางอ่ะลูบลูบหัวไม่งั้นเขาไปไงลูก
แต่ต้องคอยลูบหัวนะ คอยลูบหัว อันนั้นอันนั้นเขาจะลูบนิ่งๆมาก
หนูต้องลูบบ่อยๆทานโชว์เลยน้องหมาโชว์เลย <laughs> โชว์เลยตลกไหมลูกโชว์เลย เห็นไหมมาแล้ว มาแล้ว
อันนี้เดี๋ยวรบกวนวางไว้ตรงกลางนะครับเพราะน้องๆจะชอบเอาเท้า
ค่ะ
ที่
อ๋อ
มาเขี่ยคนวาง
ไปล้างมือมาแล้วที่กินได้
อ่าอ่าอ่า เอา
กินได้
เอา
ไม่สนหมาแล้ว
<laughs> ไม่สนหมาไม่สนหมาอีกแล้วใช่ไหมอุ้ยทำดีๆอ่ะใช้นี้จิ้มได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช้นี้จิ้มหมิวมิว <laughs> เอานี้จิ้มเนี่ย กินดีกว่าไม่สนหมาแล้วเนาะ
แห้งหมามาบอกด้วยตอนนี้
โอเคค่ะ
วันนี้คุณแม่และน้องมิวกี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ช่อง Milky พาเพลินกันด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายครั้งนี้ สาม คนอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบหก บาท ค่าเข้าคนละ หนึ่งร้อย บาท ค่าถุงเท้า ยี่สิบห้า บาท ถ้าไม่ต้องการเสียค่าเข้า ต้องซื้อน้ำหนึ่งขนมหนึ่งต่อหนึ่งคนนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย